ชมรมชาวใต้ศรีราชาแถลงข่าวการจัดงานบุญประเพณีสารทเดือน 10 ประจำปี 2565 โดยไฮไลท์ของการจัดงานนั้นก็คือการชิงเปรต พร้อมชิมอาหารรสชาติเด็ดจากปากใต้ เมื่อเวลา 10 นาฬิกาที่ห้องประชุมบาหลีภายในสวนสัตว์เปิดเขาเขียว อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี นายเชียรชัย นาคอนันต์พิศาล ที่ปรึกษาชมรมชาวใต้ศรีราชา นายชำนาญขาวทอง ประธานชมรมชาวใต้ศรีราชา นายเทวินรัตนวงศวัตผู้อำนวยการสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ในฐานะที่ปรึกษาชมรมชาวใต้ศรีราชา จัดงานแถลงข่าวการจัดงานบุญประเพณีสารทเดือน 10 ประจำปี 2565 โดยมีคณะกรรมการชมรมชาวใต้ศรีราชา ร่วมกันแถลงข่าวการเตรียมการจัดงานบุญประเพณีสารทเดือน 10 หรืองานชิงเปรตที่จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 18 กันยายนนี้ ที่วัดบ้านนาเก่า แหลมฉบัง ตำบลทุ่งสุขลา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี โดยมีนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีให้เกียรติเป็นประธานในพิธีและคาดว่าปีนี้จะมีผู้ที่มาเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก เนื่องจาก 2 ปีที่ผ่านมาได้หยุดกิจกรรมจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 สำหรับประเพณีสารทเดือน 10 เป็นงานประเพณีหรืองานบุญที่มีรูปแบบกิจกรรมที่เป็นศูนย์รวมของพี่น้องชาวใต้ และถือกันว่าเป็นศูนย์กลางของการร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณหรือบรรพบุรุษ ซึ่งนอกจากจะเป็นการร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมประจำถิ่นให้คงไว้ในสังคมไทยให้คงอยู่แล้ว ยังเปิดโอกาสให้พี่น้องชาวใต้และครอบครัวที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชลบุรีและใกล้เคียงได้ร่วมกันทำกิจกรรมเพื่อเผยแพร่ประเพณีพื้นบ้านของชาวใต้ให้เป็นที่รู้จักของคนทั่วไป โดยภายในงานได้จัดให้มีพิธีมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์พร้อมการแสดงศิลปวัฒนธรรมภาคใต้รำมโนรา พิธีชิงเปรตและร่วมรับประทานอาหารพื้นบ้านของภาคใต้เช่นแกงเหลืองคั่วกลิ้งแกงไตปลาไก่ต้มขมิ้นเพื่อให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้วัฒนธรรมภาคใต้ทั้งด้านการแสดงและอาหารพื้นบ้านอีกด้วย นิวส์ 24 จารุสุขศรีภาพข่าวนิราชทิพย์ศรีรายงาน